เรายังอยู่ที่นครนายกกันเช่นเคยค่ะ ที่นี่ชื่อว่า Gingerbread House ภาษาไทยก็คือบ้านขนมปังขิง
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
วันเสาร์วันดีพร้อมจะไปเที่ยวกับ Follow Me กันหรือยังเอ่ยช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังน่าเป็นห่วงอะเนาะใครจะออกไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองให้ดีๆแต่ว่าทางที่ดีกักตัวอยู่บ้านปลอดภัยเลยที่สุดใครไม่ได้ออกไปไหนก็ Follow Me ที่หน้าจอทีวีมาเลยจากสัปดาห์ที่แล้วเราไปเดินชมห้องพักแสนจะกุ๊กกิ๊กสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงที่บ้านขนมปังขิงนครนายกกันมาแล้ววันนี้รถเมย์จะพาไปเจอกับพนักงานต้อนรับสี่ขาแสนจะน่ารักของรีสอร์ทที่วันนี้น้องๆจะว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์โชว์เอาใจพี่รถเมย์กันหน่อยตามไปดูความแสนรู้ของน้องๆกันเลยจ้า
นี่มีเจ้าจินเจอร์มาดแมนแล้วก็เจ้ามาร์ตี้นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้เจ้าของอยากจะลงไปว่ายกับน้องก็คือไปได้เช่นกันนี่เป็นไงท่าว่ายน้ำท่านทานอู้ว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 ู้ถ้าพักที่นี่คือน้องๆมาว่ายน้ำกันได้เลยสบายใจชอบเลยมีอุปกรณ์นี่มีลูกบอลอะไรไว้ให้น้องๆเล่นด้วยอย่างนี้นะ เอาไม่ทะเลาะกันสิเราไม่ทะเลาะกันสิแฮ่แฮ่แฮ่ว้ายว้ายเอาแยกกลุ่มแยกแยก
พนักงานต้อนรับแสนรู้ของบ้านขนมปังขิงมีน้องหมาจำนวน3ตัวได้แก่เจ้ามาดแมนเจ้ามาร์ตี้เจ้าจินเจอร์แล้วก็น้องแมวอีกหนึ่งตัวชื่อว่าเมอแรงค่ะแต่ที่เป็นดาวเด่นของที่นี่ก็เห็นจะเป็นเจ้ามาดแมนสุดหล่อสุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลที่น้องเนี่ยจะคอยสอนสัตว์เลี้ยงตัวอื่นให้ว่ายน้ำได้อย่างมั่นใจควบตำแหน่งพนักงานต้อนรับไปในตัวใครมาพักที่เนี่ยก็จะพาสัตว์เลี้ยงมาเรียนว่ายน้ำกับเจ้ามาดแมนพร้อมบริการเป่าขนฟรีไปเลยเก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
หนึ่ง สองไปแล้วไปลงวู้วู้วู้ โอ้น่ารักเก่งด้วยอ่ะชมความน่ารักของน้องแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะไปชิมขนมอร่อยๆกับอาหารที่ทำมาจากมะยงชิดกัน
น่ารักไม่ไหวใจเจ็บไปหมดเลยอ่ะงอยปล่อยให้น้องๆพนักงานสี่ขาแสนรู้ของเราเข้าไปพักผ่อนกันก่อนแล้วกันเนอะเพราะที่บ้านขนมปังขิงเขามีทีเด็ดของนครนายกที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือมะยงชิดนั่นเองเขาจัดเป็นเซตเมนูรอไว้ให้แล้วด้วยของเด็ดของดีรถเมล์ไม่มีพลาดอยู่แล้วใช่ไหม
เมนูมะยงชิดนะจ๊ะบอกเลยว่าทุกอย่างทำมาจากมะยงชิดหมดเลยค่ะสลัดคอหมูย่างมะยงชิดคือน้ำสลัดนี่คุณดูสีซะก่อนก็คือเขามีส่วนผสมของมะยงชิดด้วยรวมไปถึงสลัดตรงนี้ก็คือหั่นมะยงชิดสดๆลงไปด้วยนะคะอันนี้เป็นยำมะยงชิดกุ้งสดอมเปรี้ยวนิดๆแล้วมีความหวานและมีความหอมแล้วก็จะมีเป็นประเภทขนมนะไอศครีมมะยงชิดนี่เขามีการใส่พริกเกลือลงไปด้วยแล้วก็ชีสพายมะยงชิดรวมไปถึงไอตัวนี้เป็นมะยงชิด float โซดาก็คือจะเป็นไอศครีมใส่โซดา บรรยากาศที่นี่เขาดีนะคะเพราะว่าเข้ามาด้านในเนี่ยพื้นที่ประมาณ3ไร่ค่ะแต่เขามีการจัดสรรส่วนต่างๆของแบบพื้นที่ได้ดีมากคือเข้ามาถึงปุ๊บก็จะมีโซนรับรองอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นเหมือนเรือนกระจกเบาๆแล้วก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เยอะร่มรื่นสามารถที่จะพาน้องหมาน้องแมวของคุณมาแวะเวียนที่นี่เฉพาะคาเฟ่ก็ได้หรือจะพักค้างคืนก็ได้เช่นกันเอาล่ะยังไม่หมดเรายังมีสถานที่เด็ดๆดีๆที่คุณจะต้องไปแบบเช็คอินตอนนี้นะคะเพราะว่าเขากำลังฮอตมากเขียวขจีกว้างใหญ่เป็นฟาร์มแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่นั่นด้วยจะเป็นอันไหนช่วงหน้าสักครู่เดียวนะ
เติมพลังด้วยเมนูมะยงชิดสูตรเด็ดของบ้านขนมปังขิงนครนายกจนอิ่มกันไปแล้วช่วงหน้าไปต่อสิจ๊ะกับคาเฟ่สไตล์บ้านทุ่งที่ฮอตที่สุดในนครนายก Montreux Cafe and Farm พร้อมบอกพิกัดการเดินทางและกติกาการเล่นเกมชิงของรางวัลช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวอ่ะ
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส CK AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
ออกเดินทางกันต่อได้ละจ้า ช่วงนี้เราไปกันที่ Montreux Cafe and Farm คาเฟ่สุดฮิตสำหรับคนทุกเพศทุกวัย บรรยากาศจะโดนใจขนาดไหน รถเมล์พาทัวร์หน่อยสิจ้า
มาถึงอีกหนึ่งสถานที่ของเรา นี่เลยจ้ะมองเทอร์นี่ต้องมีแอบเทอร์นิดนึงนะคาเฟ่แอนด์ฟาร์มจ้ะใหญ่โตกว้างขวางมากทีเดียวที่นี่เป็นทั้งฟาร์มเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาทำนามาเลี้ยงสัตว์หรืออะไรแบบอย่างนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะแวะเวียนกันมาที่นี่ได้กิจกรรมต่างๆที่นี่นะคะก็คือพายเรือได้ดำนาบางคนอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกข้าวก็คือได้เหมือนกันแล้วก็ให้อาหารสัตว์เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งไก่มีทั้งเป็ดมีทั้งแกะอยู่ในที่เดียวกันสังเกตเห็นได้ค่ะว่าในส่วนของฟาร์มและคาเฟ่ก็จะมีแบบว่าบรรดาครอบครัวมากันเยอะเด็กๆน่าจะ happy ได้ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะอาหารการกินที่นี่มีอะไรปะเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วก็เดินเที่ยวตามจุดต่างๆ
มองเทอร์สคาเฟ่แอนด์ฟาร์มตั้งอยู่ในอำเภอองครักษ์รังสิตคลอง 15 จังหวัดนครนายก ตัวคาเฟ่ออกแบบสไตล์ยุโรปที่ผสมผสานกับบรรยากาศแบบบ้านทุ่งค่ะ มีพื้นที่กว้างขวาง จัดแบ่งโซนไว้หลากหลายแนว ให้ครอบครัวได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาสัมผัสคาเฟ่บ้านทุ่งใกล้กับกรุงเทพที่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวค่ะ
โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนแบบว่าปลูกต้นไม้นะคะมีกล้วยไม้มีเฟิร์นอะไรแบบอย่างนี้ตามจุดต่างๆเนี่ยค่ะเดินเลาะไปเรื่อยๆในบริเวณก็จะเดินได้รอบถ้าเดินจากตรงนี้ไปก็จะมีแบบว่าชิงช้ามีในโซนของบ่อน้ำลึกดังนั้นมาที่นี่คุณสามารถที่จะทำกิจกรรมเองได้นะคะก็คือถ้าจะให้อาหารปลาทำเองนะคือเขาจะมีตู้ให้เราหย่อนเงินลงไปแล้วก็หยิบอาหารเนี่ยไปส่วนจะไปให้แบบอาหารสัตว์มีเป็ดมีไก่มีน้องแกะอะไรพวกอย่างเงี้ยอันนั้นก็หยอดตู้เหมือนกันแล้วก็หยิบอาหารไปได้นะคะแต่หยอดตู้นะห้ามขโมยนะ สำหรับใครที่จะให้อาหารปลาเขาจะมีตู้ให้หย่อนเงินลงไปแล้วก็หยิบอาหารเนี่ยไป
นี่คือที่มาที่ไปของคำว่ากระเทยพายเรือนะ ข้ามารับเจ้าแล้ว กดเลยเอาตัวรอดเลยนะ
เอาละเดินชมรับลมรับบรรยากาศของทุ่งนาสีเขียวของมองเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มกันจนทั่วทุกจุดแล้ว ช่วงหน้ารถเมย์จะพาไปนั่งพักชิมอาหารของคาเฟ่แบบชิลๆกันบ้างเนาะพร้อมกับการแจกพิกัดการเดินทาง และกติกากิจกรรมร่วมสนุกรับของรางวัล ใครที่อยากจะตามรถเมย์มาแบบนี้ห้ามพลาดช่วงหน้าเจอกันนะ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
กลับมาที่ Montreux Cafe and Farm พาไปเดินเล่นทำกิจกรรมสนุกสนุกจนได้ที่คงจะหิวกันแล้วใช่ไหมช่วงนี้รถเมย์จะมานั่งชิลชิมอาหารอร่อยๆของคาเฟ่กันบ้างค่ะอุ๊ยมีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยอะขอบบอก
มาดูเรื่องของอาหารการกินบ้างค่ะหลายแต่หลายอย่างในนี้ก็คือปลูกที่นี่ผลผลิตจากที่นี่แล้วก็เอามาทำเป็นกับข้าวขายที่นี่อย่างเช่นพี่เขาบอกว่ายำตะไคร้กุ้งสดอันนี้ตะไคร้เนี่ยสมัยก่อนเขาบอกปลูกตรงนี้เยอะมากแกก็มาทำอะไรอ่ะทำเมนูอาหารนี่มาเลยยำตะไคร้ผัก ก็มีการปลูกผักที่นี่ด้วยอันนี้เป็นสลัดไฮโดรเป็นผักที่ปลูกไฮโดรนะคะมีปีกไก่ทอดเกลืออันนี้ง่ายๆเนาะถุงทองไส้กุ้งข้าวหน้าหมูสามชั้นทอดกะปิไข่ต้มแล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มจ้ะอันนี้ค่ะยำผักบุ้งทอดแล้วก็ยำวุ้นเส้นรวมมิตรจานอาหารที่นี่พี่เขา ให้ใหญ่แล้วก็ให้เยอะมากเพราะเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ทุกคนแบบว่ามาแล้วได้ทานอาหารที่แบบราคาไม่ต้องสูงมาก1จานเนี่ยคือคุณสามารถทานได้แบบ2คนกับคุณลูกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยหนูรีวิวหน่อยอ่ะอันนี้
อุ๊ย
ทีรามิสุ
ขออันนี้ได้ไหมคะ
ได้ชีสเค้ก Tom and Jerry อ่ะ
โอ้ยทำไมชื่อยังยากเลย
<laughs> ไม่ได้ค่ะเราเป็นเน็ต
ไม่พูด แม่ไม่พูดได้ไหม
ไอดอลเราจะต้องรีวิวให้ทุกคนรู้
อย่าสิจำไม่ได้แล้วว่า
ชีสเค้ก
ชีสเค้กชีสเค้ก ชีสเค้ก
เลอะปากค่ะเลอะปากค่ะ โอ้ตาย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 
ทั้งของคาวของหวานจัดเต็ม ใช้วัตถุดิบทั้งผักและผลไม้สดๆจากฟาร์มทำเอาคุณผู้ชมทางบ้านท้องร้องไปตามๆกันเลยนะรถเมย์ใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศบ้านทุ่งแบบรถเมย์ตามมาได้เลยจ้าที่ Montreux Cafe and Farm รังสิตคลอง 15 จังหวัดนครนายกใกล้ๆนี่เองอะเนาะส่วนช่วงนี้ถึงเวลาตามรถเมย์ไปแนะนำคาเฟ่ใกล้ๆกรุงเทพอีกหนึ่งที่ นั่นก็คือเบญจมาศย่านอารีไปพูดคุยกับคนพิเศษของรถเมย์กันเลยจ้า
มากันที่ย่านอารีค่ะเรียกว่าเป็นย่านชิคๆของวัยรุ่นแต่ไม่ต้องกลัววันนี้เราพาแม่มาด้วย
โอเคดีใจ
แม่ก้อยมาเพราะว่าร้านนี้เบญจมาศเป็นร้านอาหารไทยที่เรียกว่าน่าจะมีอาหารแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แม่น่าจะชอบอ้าวพี่หนึ่งสวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่แม่ขาพี่หนึ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่
สวัสดีครับนี่
รวมไปถึง partner นี่พี่หนึ่งขาคอนเซ็ปต์ของที่ร้านเบญจมาศเรายังไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำไมถึงมีร้านนี้เกิดขึ้นมาได้
บรรดา partner ครับ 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 อ๋อ เราเป็น Tea House นะฮะ แบบไทยอินเตอร์ใช่
ค่ะ และอินเตอร์หลากหลายเชื้อชาติมากนะคะ
ครับ ครับอันนี้เป็น French นะฮะ อันนี้เป็นคาซัคสถานนะฮะเป็นภรรยา
ค่ะ
นี่เป็น life partner
ภรรยาพี่หนึ่ง
ครับ เรามี partner อันนี้ก็คุณฟริสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ c o s i v Bar Academy เป็น mixologist ระดับโลกเลย
ค่ะ
ส่วนคุณ Princel Julian เนี่ยเป็น pastry chef นะฮะมาจากภูเก็ต
ค่ะ
เป็นคนฝรั่งเศสทำ French croissant เนี่ยมี French cake มีครัวซอง วัตถุดิบนำเข้าหมด
ขนมทั้งหลาย
ราคาที่ไม่ดุด้วย
อ้าวโอเคได้ดังนั้นเราคุณแม่บอกว่าไปค่ะลุยวันนี้เราจะได้ชิมเมนูไหนตามไปดูด้านในค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
อ่า ครับ ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่กับแม่ก้อยธาริกาเรียบร้อยแล้วแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ระหว่างที่ไปสั่งอาหารมาเรียบร้อยวันนี้หนูพยายามเลือกเมนูที่คิดว่าแม่น่าจะทานกับหนูได้ <laughs> เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองดีมากจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินและสุขภาพจะบอกว่าเรามีโอกาสได้เจอคุณแม่ทำงานน่ะแล้วก็แบบทุกวันนี้ก็ยังทำงานสติลทำงานอยู่จริงจังเดินตามน้องๆนี่เดินตามกันเป็นขบวนแบบทำงานกันแบบโอ้แม่ทำงานหนักนะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ก็ทำงานหนักไงแล้วก็เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพทุกอย่างด้วยเนี่ยเพราะว่าแม่เนี่ยแก่แล้วเราก็เลือกได้อะที่จะแก่แล้วดูดีไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย
ค่ะ ก็จริงใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเนี่ย หนูสังเกตไหมว่าช่วงที่แม่อายุสัก60เนี่ยผมแม่เนี่ยขาว
ตอนนี้แม่อายุ
70
ไอ้ยะ
อ้าว
เซอร์ไพรส์มากจริงๆบอกเลย
ใช่ใช่ แม่ก็ผมขาวแม่ก็ย้อมทุก3อาทิตย์เลยนะเพราะแม่คิดว่าคนเราเนี่ยถ้าเผื่อว่าผมดำเนี่ยหน้าตามันก็จะดูอ่อนวัย
อ่า
แต่มันไม่ใช่เลยผิวหน้าเราเนี่ยมันจะฟ้
ค่ะ
องว่าเราเนี่ยสูงวัยแล้วแม่ก็เลยปล่อยผมขาวอย่างนี้แหละพอปล่อยผมขาวปุ๊บปัญหาผิวหน้าที่มันสะสมมานานเนี่ยมันก็ยิ่งโชว์เด่นชัดมากเลยพอเราอายุประมาณ 50-60เนี่ยนะสิ่งที่เราเจอเนี่ยคือผิวมันแห้งเพราะมันขาดความชุ่มชื้น
อืม
พอผิวแห้งเนี่ยริ้วรอยตีนกามันก็มาไอ้ตรงที่ริ้วรอยที่หน้าผากเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแล้วแก้มที่มันเริ่มหย่อนคล้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีร่องตรงเนี้ยชัดเจนมากและสีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอมันก็เลยทำให้ผิวหน้าเรากระดำกระด่างแล้วก็ประไปทั่วหน้าอันนี้เนี่ยมันทำให้หน้าเราหมองคล้ำเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยไม่หาครีมนะที่จะมาดูแลตัวเองหาแต่ว่าทั่วไปเนี่ยมันก็ครีมของคนที่อายุ
ค่ะ
30-40 มันก็ไม่ใช่เราไง
อืมใช่ ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมคะแม่อืม
ใช่แล้วผิวหน้าแม่เนี่ยเป็นผิวหน้าที่ปัญหาเยอะแล้วก็แพ้ง่ายแม่ก็ต้องระวังต้องอีกตั้ง 3-4 เท่าจนกระทั่งแม่มาเจอครีมตัวนี้จ้ะ
ค่ะ
นี่คือครีม Promise
อ่า
ครีมตัวนี้เขาบอกว่าทำมาเพื่อคนอายุ 50-60 อัพก็คืออย่างวัยแม่นี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ครีมตัวนี้เนี่ยเขาจะดูแลคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวมีปัญหาก็เหมือนอย่างรุ่นแม่อีกละ
อื
ใช่แม่ก็นี่เปิดดู
ม
ค
กระปุกสวยงามอืม
รีมมันขาวข้นนะคะ เนี่ยขาวข้นเนี่ยแล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆเพราะว่าครีมกระปุกเนี้ยเขาเนี่ยสกัดมาจากดอกไม้ธรรมชาติถึง4อย่างแล้วก็มีทองคำบริสุทธิ์ที่มันอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ทองคำเนี่ยมันจะช่วยเรื่องริ้วรอยอย่างมากนะคะแล้วก็แม่ก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะแม่ก็ไปดูข้างกล่องไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีสารสกัดตัวใดๆที่มันทำร้ายกับผิวเรา
ค่ะ
นี่แล้วแม่จะให้ดูนะคะครีมตัวนี้ค่ะมันไม่เหนียวเหนอะหนะ
เราก็ทานเลย
มันซึมสู่ผิวเราได้ดีและเร็วเนี่ยค่ะ แต่ว่าครีมเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนนะมันก็ยังนุ่มชุ่มชื้นแล้วครีมตัวนี้ค่ะ1กระปุกใช้ได้ทั่วทั้งหน้าไม่ต้องมาแบ่งโซนให้มันวุ่นวายแล้วใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
อ่า
วันแรกที่แม่ใช้เนี่ยรถเมล์ขาแม่ใช้ก่อนนอน
รู้สึกยังไงบ้างคะแม่
ก็อย่างที่แม่บอกละพอมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะแม่ก็นอนหลับอย่างสบายเลยค่ะเช้าขึ้นตื่นขึ้นมาดีใจมากเลยเพราะมันไม่แพ้ถ้าแพ้เราจะเป็นผดเล็กๆขึ้นที่โหนกแก้มแล้วก็ที่หน้าผากแม่ก็สบายใจที่จะใช้ต่อแม่ก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นไปสักระยะหนึ่งเลยนะเพื่อนเนี่ยมาทักนี่ผิวหน้าเธอเนี่ยมันแลดูกระจ่างใสขึ้นเพราะไอ้รอยด่างๆดำๆนะมันก็เริ่มที่จะจาง
อืม อื ม ค่ะ
แล้วคนเราเนี่ยพอผิวมันนุ่มชุ่มชื้นเนี่ยริ้วรอยที่มันจะบังเกิดขึ้นแล้วไอ้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทั้งรอยตีนกาทั้งที่ริ้วที่หน้าผากร่องแก้มแล้วก็ไอ้ร่องผีเสื้อตรงนี้ค่ะมันก็แลดูตื้นขึ้นแต่ก็ตื้นขึ้นอย่างเบาๆนะเพราะว่าเราเนี่ย
ใต้ตา
ใช้มันเนี่ยมันต้องให้เวลาเขาอย่างสม่ำเสมอใช้เขาแม่เนี่ยใช้มาประมาณจะปีหนึ่งแล้วนะรถเมล์นะแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ใช่ใช่รถเมล์เจอมานาน
พอใจกับสภาพผิวตัวเองมากเลยตอนนี้จะ70แล้วนะผิวแม่นะดูแลแล้วก็ดีขึ้นถึงขนาดนี้เนี่ยแม่ก็ปลื้มใจมากแล้วล่ะแม่ก็คิดว่าแก่แบบที่แม่เลือกได้ไงคะเนี่ยแล้วมันเราไม่โกหกกันอยู่แล้วค่ะมันใช้ได้ดีจริงๆตอบโจทย์เราทุกข้อเลยค่ะแม่ก็อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมคือโทรมา1577
อืม ค่ะ
1577นะคะหรือ add LINE Promise PROMYS 50 สายเท่านั้นนะจะได้ครีม1กระปุกแถม1กระปุกโฟมล้างหน้า1หลอดครีมกันแดด1หลอดกระเป๋าแสนสวย1ใบ5ชิ้นเนี่ยปกติเราจ่าย 9,290 บาทวันนี้เนี่ยแม่ให้ 2,690 บาทโทรมาตอืนนี้นะคะ1577ได้ครบเซตเลยนะทั้งบำรุงทำความสะอาดและป้องกันคิดแล้วนะวันหนึ่ง20
อ ม ค่ะ
กว่าบาทส่งฟรีทั่วประเทศรูดบัตรเครดิตจะจ่ายเงินปลายทางนับของให้ครบก่อนนะคะว่าครบแล้วถึงจะจ่ายสตังค์เขาหรือโทรมา1577จองสิทธิ์เลยนะคะนี่แล้วตัวนี้เด็ดมาก
อืม กันแดดใช่ไหมคะ
กันแดดใช่ค่ะนี่
เราต้องใช้ป้องกันไปด้วยเนอะเดี๋ยวนี้แดดบ้านเรามันแรง
ถูกต้องแล้วจะบอกว่าครีมตัวนี้นะใช้แล้วนะ ไม่ขาวไม่ลอยไม่วอก
อ่า
แล้วทำให้หน้าเราเนี่ยนะดู
สว่างขึ้น
มีออร่าขึ้นนะกระจ่างขึ้นเห็นชัดๆแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยคุณผู้ชมคะเรียกลูกหลานมานะคะหยิบโทรศัพท์หยิบแว่นตาให้ลูกหลานช่วยกดเลยค่ะ1577หรือ
นะ อืม
add LINE Promise 50 สายนะคะได้1แถม1โฟมล้างหน้า1หลอดครีมกันแดด1หลอดกระเป๋าแสนสวย1ใบ5ชิ้นเนี่ย 2,690 บาทโทรตอนนี้เลยนะคะ 1577 ได้ครบเซตใช้แล้วเนี่ยติดใจแน่ๆค่ะ ใช้ติดต่อกันเนี่ยค่ะ วันหนึ่ง 20 กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วจะบอกว่าคนข้างเคียงเนี่ยใช้ตามเพื่อนแม่ในแก๊งใช้ตาม แล้วก็จะบอกว่าพี่โยทัศวรรณเนี่ยรู้จักเขาใช่ไหม
ค่ะ รู้จักค่ะ
ว่าเขานี่ขี้เหนียวมากกว่าจะควักเงินซื้อเนี่ยอุ้ยพูดกันจนแบบปากจะฉีกแต่ตอนนี้เนี่ย
<laughs> ใช้ Promise เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วน่ารักมากคือบอกต่อด้วย
นี่ ค่ะ
แล้วจะให้ดูหน้าของคนทางบ้านอายุ 63 แล้วนะคะ ใช้แล้วปลื้มใจ ส่งรูปมาให้ดูแล้วก็บอกว่าช่วยบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าดิฉันเนี่ยปลื้มใจมาก 50 สายตอนนี้เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ โทรมา 1577 นะคะ หรือ add ไลน์ promise PROMYS นะคะ 50 สายเท่านั้นนะ เนี่ยก็จะได้ 1 แถม 1 โฟมล้างหน้า 1 หลอด ครีมกันแดด 1 หลอด กระเป๋าแสนสวย 1 ใบ 5 ชิ้นเนี่ยปกติเราจ่าย 9,290 บาท แต่วันนี้เหลือเพียง 2,690 บาท โทรมาตอนนี้เลยนะคะ
Perfect แม่
1577 ได้ครบเซตนะคะ 5 ชิ้นได้ทั้งบำรุง ทำความสะอาดและป้องกัน คิดแล้วนะวันหนึ่ง 20 กว่าบาท ส่งฟรีทั่วประเทศ รูดบัตรเครดิต จะจ่ายเงินปลายทางนับของให้ครบก่อนนะคะ
อืม
ว่าครบแล้วถึงจะจ่ายสตังค์เขา หรือโทรไปจองสิทธิ์ที่ 1577 ไว้ก่อนนะคะ โทรติดก็ถือว่าได้จองสิทธิ์แล้วค่ะ
มาม่ารีบโทรศัพท์นะเร็วรุ่นมาม่าล่ะได้แล้ว50
ค่ะ
อัพอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องทดลองกันนะคะ อาหารมาเรียบร้อยค่ะแม่ขาวันนี้เราก็จัดเซตที่เรียกว่ามีอยู่อันนึงแล้วไม่อยากชิมมากเห็นเป็นเซตตอนแรกไม่รู้ว่ามันชื่อเมนูอะไรมันคืออันนี้นั่นเองมาซาราที
อืม มาเซราทีใช่
ก็เป็นแบบเป็นตัวชาที่ใส่สมุนไพรกินคู่กับสโมซ่า ส่วนเมนูอื่นๆก็ยังมีอีกกุ้งทอดซอสน้ำผึ้งมะขามนะคะรวมไปถึงแกงเผ็ดเป็ดย่างแล้วก็ยำส้มโอที่นี่เขาก็มีอาหารประเภทอาหารไทยค่ะแม่หรือว่าอย่างเครื่องดื่มอันนี้เป็นสตรอเบอรี่เฟปเป้ชีสเค้ก อยากให้คุณผู้ชมได้ลองแวะเวียนมาอีกหนึ่งที่ค่ะเบญจมาศนะคะอารีสัมพันธ์ซอย2ลงรถไฟฟ้า BTS อารีก็ถึงเลย
อือฮึ
ร้านบรรยากาศดีๆน่ารักน่ารักแบบนี้แล้ววันนี้ดีใจมากที่ได้เจอแม่ก้อยอีกวันหนึ่งขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะอยากรู้พิกัดการเดินทางของรถเมล์ในวันนี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างจะได้ไปเที่ยวตามนะไปดูได้เลยค่ะ
จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรายังอยู่กันที่บ้านขนมปังขิงอำเภอเมืองนครนายก เริ่มต้นเดินทางโดยรถยนต์ไปที่มองเทอร์สคาเฟ่แอนด์ฟาร์มอำเภอองครักษ์รังสิตคลอง 15 จังหวัดนครนายก ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ search Google Map เนาะค้นหาคำว่ามองเทอร์สคาเฟ่แอนด์ฟาร์มก็จะขึ้นเส้นทางให้เลย หรือว่าถ้าใครเดินทางมาจากกรุงเทพด้วยรถยนต์มาที่คาเฟ่ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที search Google Map ค้นหาคำว่าม องเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มก็สามารถเดินมาเช็คอินตามรถเมล์ได้แล้วเนาะจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดตอนนี้เนี่ยขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง รักษาระยะห่างทางสังคม Social Distancing กันด้วย และสัปดาห์หน้ารถเมล์จะพาไป Follow Me Follow Me ที่จังหวัดไหน จะพาไปทำกิจกรรมสนุกๆอะไรอีก อย่าลืมติดตามวันเสาร์บ่ายโมง 40แล้วเจอกันนะจ๊ะ
Amarin Tiwi.